หมอวรงค์เผย 5 ข้อ แจกเงินบาททิพย์ 10,000 เป็นไปตามคาด ลั่นชัดคนที่ได้ประโยชน์ หมอวรงค์เดชกิจวิกรมได้ออกมาโพสต์ข้อความ หลังจากนายกเศรษฐาแถลงโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท 5 ข้อเป็นไปตามคาด หมอวรงค์ได้โพสต์ข้อความว่า หลังจากที่นายกเศรษฐาแถลงโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท 50 ล้านคน วงเงิน 5 แสนล้านบาท ทุกอย่างก็เป็นไปตามคาดก็คือ 1. เคยบอกว่าไม่ต้องกู้เงินต้องใช้วิธีเกลี่ยงบประมาณ สุดท้ายก็ต้องกู้ แบบนี้กกต.จะว่าอย่างไร เพราะเขาโกหกทั้งกกต.และประชาชน 2. การกู้ครั้งนี้ใช้วิธีออกพรบเงินกู้ 5 แสนล้านบาท เขาไม่เร่งกู้ เนื่องจากไม่ได้แจกเงินสด แต่แจกเป็นเงินดิจิทัล กว่าจะเอาเงินดิจิทัลมาขึ้นเป็นเงินบาทต้องรออย่างน้อย 6 เดือน เขาจึงกู้ด้วยพรบได้ 3. ระหว่างการใช้เงินดิจิทัล แม้กำหนดค่าเงิน 1 บาทดิจิทัลมีมูลค่า 1 บาทจริง แต่ไม่มีเงินบาทจริงรองรับ ในช่วง 6 เดือนที่ใช้เงินดิจิทัลจึงกลายเป็นเงินบาททิพย์หรือเงินกงเต็ก 4. ตอกย้ำว่าแม้กำหนดให้ทุกร้านค้าสามารถลงทะเบียนร่วมได้ แต่ร้านค้าชาวบ้านตลาดนัดแผงลอย เขาต้องมีเงินบาทจริงใช้ด้วย ไม่สามารถรอ 6 เดือนไปขึ้นเงินได้ เพราะเขาสายป่านสั้น ผลประโยชน์ก็ตกกับร้านนายทุนใหญ่ ที่สำคัญก็คือร้านย่อยไม่อยู่ในระบบภาษี แสดงว่าเข้าร่วมได้แต่ขึ้นเงินบาทไม่ได้ 5. ยิ่งมากำหนดว่าใช้ซื้ออาหารเครื่องดื่มสินค้าอุปโภคบริโภคเท่านั้น ห้ามจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ ค่าเรียนค่าเทอมค่าแก๊ส ค่าเชื้อเพลิง สินค้าออนไลน์แอลกอฮอล์ใช้หนี้ ขึ้นเงินสด สุดท้ายก็เกิดขบวนการรับแลกเงินสด โดยใช้เงินทั้งสีขาวและสีเทา สรุปโครงการนี้คนรวยที่เป็นเจ้าของกิจการอาหารเครื่องดื่ม สินค้าอุปโภคบริโภคได้ประโยชน์สูงสุด รองลงมาก็เครือข่าย คนใกล้ชิดนักการเมืองที่รับแลกเงินจากชาวบ้าน ส่วนประชาชนได้บ้าง ร้านค้ารายย่อยได้น้อยมาก แต่ประเทศบอบช้ำ สุดท้ายลูกหลานต้องมาใช้หนี้ ไหนๆจะกู้แล้วทำไมไม่รอให้ได้เงินมา แล้วก็แจกเป็นเงินสด มีอะไรแอบแฝงเรื่องเงินดิจิทัลโทเค็นหรือไม่ หรือในแสนล้านบาทที่แยกต่างหาก มีค่าทำซูเปอร์แอปแอบแฝงไว้ในนี้ด้วย แต่ไม่บอกประชาชน